สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาพบกับ Resident Evil 2 นะครับผมแหมเปิดโปรเจกต์ใหม่กันเลยนะครับผม วันนี้ก็มาเริ่มโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ แล้วก็เราจะไปเล่นซีรีส์นี้กันเลยนะครับผม อันนี้ผมเล่นมาเอ่อประมาณต้นต้นเกมนะครับ ยังไม่ถึงกลางเกมนะครับผมก็ยังไม่ดูเนื้อเรื่องนะครับ ดองไว้ <laughs> ดองเกมนี้ไว้อยู่นะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้เอามาอัดกันเลยนะครับ ก็ ไปดูผมเล่นกันเลยดีกว่า ภาค original เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ภาคใน พี เอส ทู อืมยังไม่ได้เล่นนะครับ
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
นี่คนผมซีเรียสนะ
Believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just
ผมเชื่อคุณ ผมเชื่อคุณ แค่เล่ามาให้เราฟังเล่ามา
It was last Friday night.
เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์อะผมเดินกลับไปที่บาร์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงมาหาผมอะ
You know, so
คุณรู้ป่าวเธอเดินสายไปมา ผมคิดว่าเธอตายแล้วอะบอกตามตรง
Tell us, be honest.
คุณดื่มไปเท่าไหร่เนี่ยฮะ
No, man, I, I
<coughs> ผมไม่ได้ดื่มเลยนะเพื่อน
Oh, come on.
ไม่เอาหน้า
She got closer and
ที่ผมเล่าเนี่ย ผมเดินใกล้เข้ามาเหมาะโอ๊ยกูอ่านไม่ทัน <laughs> อันนี้เป็น mod ภาษาไทยนะครับผมไปโหลดมานะครับผมก็ขอบคุณผู้พัฒนามากนะครับที่เอา mod แบบนี้มาให้ผมได้ลองใช้นะครับ แล้วก็
I've never seen anything
บอกเลยว่ามันง่ายต่อการแปลมากๆนะครับ คนไม่เก่งอังกฤษอย่างผมนะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงครับผม
Don't give in to fear out there.
คุณต้องเข้มแข็งนะโอเค อย่าไปกลัว คุณพูดถูกเพลงเลย ถ้าคุณหมกมุ่นกับเรื่องนี้ มันจะกัดกินคุณ ผมเคยเห็นมันทำกับบางคนไม่เอาหน้าเมื่อกี้ยังดีอยู่เลย หนังผี <laughs> สไตล์หนังผีก็ต้องมีคนมาชน หรือเปล่า มีคนมาเดินผ่านรถ ฉันต้องคงต้องนอนซะบ้างแล้ว เฮ้ยลูก เวรละ เฮ้ย เฮ้ย คอหัก เรียบร้อย ลุงเอ้ย มันไม่ใช่คนลุง มันไม่ใช่คน เลือดเต็มเลยครับ <coughs> ไม่นะ ไม่ เรียบร้อย ลุงมันไม่ใช่คน ลุง ฉันทำอะไรวะเนี่ย ฉันทำยังไงดีอะ หลังลุง โอ้เรียบร้อย แหม อร่อย ตัดฉากมาที่ลีออนเคสเคนเนดีนะครับผม แหมเปิดเพลงซะ บล็อกกันเลยนะเพื่อน ภาคนี้ลีออน Remake ได้เท่ดีนะผมว่าเออ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะยัง เอ่อเล่าเล่าไม่ครบเหมือนภาค original หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เนื้อออกมาแล้ว มาเติมน้ำมัน ฮึ บ
No one's around.
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย หืม
That's weird.
หน้าแปลกแฮะ ฮะ นั่นมันใครนะ ลีออนพูดโซโล่เดี่ยวก็ต้องลุยเดี่ยวอีกแล้วนะครับผม <laughs> ซอสมะเขือเทศไหลลัดไหลตามทาง เป็นผมนี่ไม่ไม่กล้าเข้าแล้วจังหวะเนี้ยโถ่เอ้ยใครจะไปกล้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจสอบรอบๆตัวคุณนะครับโอเค ไป <coughs> มีใครอยู่ไหมครับ ทุกคน
Hello?
หวัดดี
Anybody there?
มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่น่ามีหรอกครับคนนี้แล้วก็ ไฟฉาย ใครมาทำตกไว้เนี่ยฮะ รู้ไหมมันแพงอะไรกี่บาทเข้าใจไหม
Something's not right.
บางอย่างไม่ปกติแล้วนะ เห็นขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วนะลีออนโถ่เอ้ย เอาลุง
You all right?
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ชี้แบบชี้
Don't move.
อย่าขยับ นะเดี๋ยวผมกลับมา
I'll be back for you.
ได้ครับ อุ๊ย กระตุกโว้ย เฮ้ยโหลดผีแน่นอน เย้ย
Officer, you need help?
หยุดดิ้นสักทีคุณตำรวจนี่นะ ถอยไปผมจัดการเอง เออ เฮ้ยปล่อยเขานะเว้ยอือหือ อือหือ มันแค่การแสดงครับผมนี่คือการ นี่คือน้ำแดงนะครับแล้วก็ เป็นเนื้อหมูโอ้ยทุย ให้ตายสิอย่าขยับนะไม่งั้นฉันยิง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ ภาคนี้บอกเลยว่ายิงยิง ยิงยากมากแล้วเหลือหกนัดเองโถ่เอ้ย เอาเอ้ยต้องใช้กุญแจนี่หว่าลืมไป เราเล่นมาจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ กุญแจโอ้ย ตรงข้างกุญแจนี่มันคืออะไรกันนี่ได้กุญแจมาแล้วครับไปแล้ว ถอยเร็วโอ้อะไรวะอะไรกระดิ่ง นี่ครับเปิดแท็บโอเค กดแท็บเพื่อเปิด โอเคใช้กุญแจครับ ใช้เลย ภาษาไทยมันดีจริงๆโอ๊ย จะไปแล้วโอ้ยไม่ให้ไปง่ายๆสินะเพื่อนโธ่เอ้ยอะไรวะน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันลีออนรีบไปเถอะ อ้าโหลดผี มันโหลด โหลดแคร์อยู่นั่นไงมาแล้ว เฮ้ย
Don't shoot!
อย่ายิงนะ
Get down!
หมอบลง เออ headshot one shot one kill เป็นไงมั้ง แค่ดินแดงคุณเป็นไรไหม
I think so.
ไม่นะฉันคิดว่า
You can thank me later,
ขอบคุณ
when we're safe.
ค่อยบอกผมที่หลังเถอะ
Holy shit.
เวนเอ้ย มากันเต็มเลยครับ รีบไปเลยครับผม ให้ไวเลย ให้ไวเลยครับ ข้างหลังก็มา
Come on!
โถ่ทางนี้ มาเร็ว
Get in!
ขึ้นแล้ว ขึ้นรถเฮ้ย
Hold on.
เกาะไว้นะ รัดเข็มขัดด้วยพี่แหม่ ไปเรียบร้อย รถน่าจะใช้ไม่ได้ถึง <laughs> รถน่าจะใช้ไม่ได้ยาวๆนี้แหม่
What the hell is going on?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
They'll have some answers at the police station.
หวังว่า สถานีตำรวจ คงจะมีคำตอบให้เรา นะ
Wait, you're a cop?
เดี๋ยวนะคุณเป็นตำรวจเหรอ
Leon Kennedy.
ใช่ลีออนเคนเนดี
You are?
คุณล่ะ แค
Claire Redfield.
แคเรดฟิลด์ แคดินแดง
Live around here?
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
No.
ไม่นะ
I'm looking for my brother.
ฉันตามหาพี่ชาย นะเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other.
ก็ทำงานที่เดียว กับผมนี่แหละไม่ใช่ <laughs> เราได้ เจอกันแน่
I don't know what to expect anymore.
ผมไม่รู้ว่าจะเจอข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้าอีกไหม แรดคูนซิตี้ครับ เมืองนี้ เป็นเมืองที่มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ภาคนี้ ผมดองไว้อยู่นะ ใคร อันนี้ผมหลบ spoil อยู่ครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปดูใครเล่นเลยนะครับผม แล้วก็จะเล่นเองนี่แหละ เก็บไว้เล่นเองนะครับ เล่นไปได้ประมาณต้นเรื่องเองนะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้อัดมาก็เลยเริ่มเล่นใหม่นะครับ อันนี้ เปิดโปรเจกต์ใหม่กันเลยนะครับ ซีรีส์นี้ อืม ภาพสวยนะเนี่ย Resident Evil สอง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันผู้แตก <laughs> พันผู้แตกด้วย
Attention all citizens.
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากการโรคระบาด
Due to the citywide outbreak,
เกิดจากโรคระบาดทั่วเมือง
you are advised to take shelter
เราขอให้ทุกท่านมาหลบภัยณสถานีตำรวจเมืองแรดคูน ไม่น่าจะหลบได้นะลุง เรามีอาหารแจกฟรีและบริการทางแพทย์ให้ทุกท่านที่ต้องการ บางทีซับมันก็ แปลได้
God, this is so unreal.
พระเจ้าช่วยนี่มันไม่จริงนะ
Police station's not much farther.
สถานีตำรวจ อยู่ไม่ใกล้อยู่ไม่ไกลทุยพวกเราต้อง
They'll know something.
ไปต้องรู้แน่
Yeah, but
ใช่
what if we're the only ones?
แต่ถ้าเหลือได้แค่เราล่ะ
There's no survivors.
ถ้าไม่มีใครรอดเลยล่ะ
No survivors.
ไม่มีทาง
It's a big city.
ต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีใครสักคน อืม จะจริงหรือเปล่าลีออน โอ้ยรถติดกัน ไม่น่าติดธรรมดา ไม่มีคนอยู่ด้วยซ้ำ
Looks like we're walking from here.
ดูเหมือนว่าเราจะต้องเดินแล้วนะ เดินให้ไวเลยครับ ทำไมต้องหันมาทางนี้โถ่เหมือนเตรียมกันมา หรือไม่ก็วิ่งนะ
Good call.
ใช่เลย พูดได้ดีเฮ้ยพระเจ้า ลีออน ถอยหลัง ถอยหลังเลย ให้ไว ไม่น่าถอยได้นะพี่ นั่นมันอะไรอะ รถบรรทุกไงครับผม ลุงคนเมื่อกี้เอ้ยลุง เวละ
There, get out.
แค่รีบออกไปเลยรีบออกไปเดี๋ยวนี้ ถอยที่วะ มันไม่ได้เปิดไม่ได้โอ้ยมันติดเกาะไว้ ลุง ไอ้ขอบคุณมากที่ยังไม่ชนเต็มๆเลย นึกว่าจะหักให้เราซะอีกโถ่ โอ้ <laughs> รถไม่น่าใช้ได้ประมาณครึ่งเกมหรอก น้ำมันเพื่อน รีบลงเลย เอ้ย ไมเคิลเบย์
Oh no.
ไม่นะ เฮ้ยอึก โอ้ ไม่จบหรือไงเพื่อน เตรียมกันมา กระเด็นขนาดนี้
Claire!
แค่
Claire, you okay?
แค่คุณตายไหม <laughs> ขอแปลแบบ ใช่ จะไม่เป็นไรแล้วคุณละตายยัง <laughs> เออ ไม่น่าตายนะแกผมอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร มันไม่ปลอดภัยอ่ะคุณรีบไปเถอะเราไปเจอที่สถานีก็ได้ ผมจะไปเอง ไปที่นั่นครับ แล้วจะให้เรา
This is out of control.
นี่มันควบคุมไม่อะไรวะนี่มันเหนือการควบคุมแล้ว <coughs> เต็มครับ เต็มกระบวนการทางนี้แน่ไปไม่ได้ไปทางนี้ เต็ม บอกเลยว่าเต็มเต็มนะครับ
Shit.
เวยเนี่ย
It's everybody. They've all turned.
นี่มันทุกคนเลยพวกเขา โดนเข้าร่างอะไรวะ อ่านไม่ทันวะไมค์มันปิดซับผมอยู่แป๊บนึง
There it is.
นั่นไงสถานี ตำรวจ
The station.
เจอแล้วครับ ให้ไวเลยครับลีออน ให้ไวเลยครับ ลุงอย่าหันมานะ อย่าหันมานะลุง โอ้ย ไม่ได้กินหรอครับ free running เอ้ยยังไงครับลุง ไปเลยครับ ฮึบ อ่าเรียบร้อย ไม่ได้กินหรอครับ แหม ต้องโซโล่อีกแล้วสินะ ตั้งแต่ภาคสี่แล้วนะ ตัวเธอ อืม
Hello?
หวัดดี
Is anybody here?
มีใครอยู่ที่นี่บ้างไหม อะไรวะโหลดผีแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย อาร์ พี ดี
There has to be someone here.
ที่นี่ต้องมีใครสักคนสิ อืม อุ้ย ตำรวจหนึ่งคนครับ
Not good.
ดูท่าไม่ดีแล้ว เดวิด มาวิน ดูอยู่หรือเปล่า ฉันเจอทางออกแล้ว มันอยู่ในนี้ เออ ลุง ถอยออกมา กู <laughs> มันลุงหมดเลยอึ๊ย ส่งกำลังเสริมมาด่วน ทางเดินตะวันออก ทาง back room เหรอ break room
I gotta find that guy.
ฉันต้องไปเจอเขาแล้ว ได้ครับ จะไปเจอทันหรือเปล่าลีออน ได้กระสุนมาปืนพก บรรจุกระสุนแย่ อันนี้เดี๋ยวต้องไปหามีดมาครับ ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวขอสำรวจรอบ รอบพื้นที่กันนะครับ ทางนี้ปะ ฮึบ อ่า เรียบร้อย ลงไปแล้วครับ คลิปเอา <coughs> ก็ต้องไปช่วยคนแล้วนะแม่ น้ำแดงเต็มเลยอ่ะ มืดก็มืดเพื่อน ไป ไปกัน
Okay.
โอเค อันนี้เราต้องหาฟิวมาใส่นะครับ ไปเดินไปเลย อุ้ย เสียงอะไรวะ
You got this.
นายทำได้ <laughs> นายทำได้ลีออน ฮึบ มีใครอยู่ไหมครับ อย่าตื่นมานะเพื่อน นอนแอ้งแมงอยู่ ทางนี้มีของไหมเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าผม เล่นไม่ได้ เล่นไปตั้งแต่ ตอนไหนวะ ไม่รู้ ไป เราไปดู กดค้าง ฮึบ เอา กดค้างไว้ ภาษาไทยมี แปลได้ หลากหลายรูปแบบมากเลยแหมสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ ทางนี้มีอะไรไหมครับเนี่ย ห้องน้ำเหรอ ฮัลโหล ไม่มีใครนะเพื่อน ห้องแรกไม่เป็นไร โอ้ยส้วมเต็ม เฮ้ยเจอ อืม ยังไงครับ ได้มาครับ ได้ยามา ได้ถัง E มา <laughs> ไป ลุยครับพี่ พี่เลออนของเราโอ้ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย พระเจ้าช่วย เปิดประตูแล้ว เร็วเข้า เปิดประตูหน่อย เปิดประตูหานี่สักที ผมมาแล้ว ส่งมือมา คุณ
Give me your hand.
ช่วยด้วย ส่งมือมา
I got you.
ได้ตัวคุณแล้ว ได้ตัวคุณ แต่ไม่ได้ ได้ส่วนตัว แต่ไม่ได้ส่วนล่างมา อดทนไหม ยังจะพูดอย่างนี้ลีออน หน้าเขาแดงขนาดนี้ไม่รีบดึงนะโถเอ้ยทำไมต้องดึง อ๋อเต็มหน้าเลย โอ้พระเจ้า
Jesus Christ.
ไม่นะ ให้ตายเถอะ เนี่ยยังจะประกาศเขาอีก ซอมบี้เหรอ ก็น่าใช่ละเดี๋ยว กราฟิกนี่มันคืออะไร สมมติว่าเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ก็มีรูปต่างๆนะครับผมไป ไปดูกันต่อ อุ๊ยมันต้องมา ลุกเฮ้ยเชื่อปัง สองสาม สามทีละ สี่ ห้าห้าห้านัดโอ้โหกว่าจะล่วงเพื่อน ต้องไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปไหนวะ ไปหาฟิล์มป่ะ ผมลืมว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแมปไหมเนี่ย เอ่อ ต้องไปหาฟิล์มอะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ฟิลฟิลฟิล์มอะไรวะ ฟิล์มนี่มัน ที่ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ ขออีกนัดหนึ่ง เออลงสักทีตรงนี้เปิดไม่ได้ แบบนี้แน่นอนหรือเปล่า เปิดไม่ได้อีกอ้าวจ้า อย่านะโอ้ โอ้ เราลืมเก็บของอะไรเปล่าวะ หรืออะไรวะเนี่ย ผมมาทำไมเนี่ย โอ้ยอ้ายกูจะบ้าตาย อย่ามายุ่ง ไปเลย อย่ามาขวางทางด้วยจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ๋อต้องไปต้องกลับไปนี่หว่า ไม่น่ามาแล้วครับ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ทางนี้เปล่าวะ ทางนี้เลยให้ไวเลยครับจุกก่อน ไอเราก็ลืมนึกว่าจะต้องเก็บฟิลอ่ะไม่ใช่นี่หว่า เข้ามาเพื่อน เข้ามาอย่าปิดไฟเลยปิดไฟเนี่ย <laughs> มองอะไรไม่เห็น เข้ามาเพื่อน เข้ามาเลยไม่ต้องเขิน เข้ามาเร็วๆไม่ต้องเขินเออยังไงครับมามานี่ สองตัวสองตัว ยังไงดูเนี่ย ต้องต้องจุก ต้องจุกแล้วครับเข้ามาเพื่อนเข้ามาเร็วๆ เดินช้าจังเลยเพื่อนเออนั่นแหละนั่นแหละครับเข้ามาครับไปละกูกูไปละ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยได้แม็กอ้าวชิบหายแล้วผมลืมเก็บเหรอ เติมกระสุนแป๊บ ยังมีอะไรดักหน้านะ มีนี่ตายห่าแล้วเนี่ย เลือดจะหมดแล้ว เอ้ยเรามีพยาบาลนี่หว่าลืมไปเฮ้ยอย่าพึ่งลุงเฮ้ยใจเย็นครับแหมจะถึงแล้วมีอะไรเปิดวะผมผมเล่นอะไรวะเนี่ย โถย มาเถอะ เร็วๆเลยให้ไวลีออน อืมเต็มขาเลย เวยน้อย ลุงลุงมาช่วย ระวัง อือ โกโก้ครัน
You're safe.
นายปลอดภัยแล้ว
Now.
แค่ตอนนี้นะ ขอบคุณ
Marvin Branagh.
มาวินบรานเนต
Leon Kennedy.
ลีออนเคนเนดี
There was another officer I, I couldn't.
ยังมีเจ้าหน้าที่ที่อีกคนที่ผมช่วย แต่ช่วยเขาไม่ได้
Here.
อืมมานี่สิ อึส มา shake hand
I'm sure you did what you could, Leon.
ฉันแน่ใจว่านาย ต้องทำอะไรว่าผมอ่านซับไม่ทัน <laughs> อ่านเอาแล้วกัน นะครับทุกคน
Does anyone know what started this?
Not a clue.
<coughs> ไม่มีเบาะแสเลย
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
แต่ที่แน่คือนายต้อง ระวังไม่ให้มันกินนาย
Yeah, well, I was supposed to start last week, but I got called to stay away.
ผมควรทำงานตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ผมไม่ได้แจ้งไว้
I wish I'd come here sooner.
ผมน่าจะมาเร็วกว่านี้นะ
You're here now, Leon.
นายอยู่ที่นี่แล้วเหรอลีออน
That's
นั่นแหละที่สำคัญ
Okay, Lieutenant,
โอเคครับ
I'm ready.
ผู้หมวด ผมพร้อมแล้ว
Hopefully you'll be able to find a way out of the station.
หวังว่านายจะหาทางออกจากสถานีได้นะ
That officer you met earlier.
เจ้าหน้าที่คนที่นายเจอเอเลี่ยน
He thought this secret passage
เขาคิดว่าเส้นทางลับที่ซ่อนอยู่ตรงนี้
trick.
ต้องใช้ทริคบางอย่าง ก็คือเป็น
This is good news.
นี่เป็นข่าวดีแหละครับ
We can get you to a hospital.
เราจะพาคุณไป โรงพยาบาลไม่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 
No, no, I am not here.
ฉันไม่ สำคัญหรอกผู้หมวดผมไม่สามารถทิ้ง
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
คุณได้
I'm giving you an order, rookie.
ฉันขอสั่งให้นาย
You save yourself first.
นะไอ้น้อง ใหม่ นายต้องเอาตัวรอด
I'd come with you, but I just
ถ้าฉันไปกับนายมีแต่ทำให้นายช้าลง
Now,
ตอนนี้
you'll need this.
นายต้องใช้นี่แล้ว
I can't take him.
Stop.
ผมทำไม่ได้ หยุดเลย
And don't make my mistake.
และอย่าพลาด เหมือนฉัน
If you see one of those things,
ถ้าพวกนาย
uniform or not,
เห็นพวกมันสักตัว
you do not hesitate.
ที่มีเครื่องแบบหรือไม่มี จงอย่ายังเร จัดการมันซะ
Or you run.
หรือไม่ก็หนี
Got it?
เข้าใจ
Yes, sir.
เข้าใจครับ ยังจะฝืนอีกนะลุงโถ่เอ้ย ขอบคุณที่เตือนครับ ยังไงลุงก็ <laughs> ดูท่าจะไม่รอดแหม มีดพกนะครับ ได้แล้วครับผม มีดพก สำคัญมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะครับ part แรก ไว้เจอกันใหม่นะครับ part ต่อไปนะครับผม มาเล่น <laughs> มาเล่นนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ save แป๊บ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะครับผม ก็ ไว้เจอกัน part สองครับ ไป ไปละ
Boring.